เฮ้ย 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 โอ้โห ปลาກົດໃຫຍ່ ເຮີ້ຍ ຫຼຸດເດ້. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ໂອ້
ຍັງບໍ່
ເດ້ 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 ແມ່ນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ແມ່ນແລ້ວ ປາຄໍ່ ປາຄໍ່ ປາຊ່ອນ ປາຊ່ອນ ໂອ້
ລົງກໍລົງບໍ່ໄດ້ ແຕນບາດນີ້.
ມີຕົ້ມມື້ນີ້ ມີກິນມື້ນີ້. ໂອ້ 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 ລຽບຮ້ອຍ. ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກະມາຢາມເບັດຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ. ແດດ ແດດພີ່ນ້ອງ ຕອນເຊົ້າ ເບັດທີ່ໃສ່ວານນີ້ແຫຼະ ງົມຫອຍໃສ່ເບັດເລີຍ ຕອນເຊົ້າແລ້ວມາຢາມ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຕອນເຊົ້າອອກແຕ່ແດດໆ. ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປລໍລຸ້ນນຳກັນວ່າໄດ້ບໍ່ມື້ນີ້. ເຮັດໄດ້ ມີກິນບໍ່? ຍັງປາບໍ່? ຮະ? ຮ້ອນວະ? ເອົາເລັວ ເອົາເລັວ ເອົາເລັວພີ່ນ້ອງ. ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ປາຫຍັງ?
ເອົາປາກົດ ປາກົດ.
ເຮີ້ຍ ປາກົດຊະ. ເຮີ້ຍ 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 ໂອ້ໂຫ ປາກົດໃຫຍ່. ເຮີ້ຍ ຫຼຸດເດ້. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ໂຫ ປາກົດພີ່ນ້ອງ. ເອີຍ ຊື້ປາກົດເສີຍ. ຄັກກວ່າປາຄໍ່ແລ້ວບາດນີ້ເນາະ. ໂອ້ ຖືກແກມຫ່ຽວ ສຸດຍອດແລ້ວ ຫຼຸດຍາກລະ.
ເຫຍື່ອເໝັນແລ້ວນີ້.
ຫອຍ ຫອຍ ພີ່ນ້ອງ ຫອຍ ຫອຍແຊ່ນ້ຳ. ເອີຍ ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ຮ້ອນແລ້ວ ຄືວ່າເນາະ.
ຢຸດ ຢຸດເລີຍວະ?
ໂອ້ເຮ
ຮະ ເຮ <laughs> ເປັນຫຍັງຮ້ອນວະ? ບໍ່ມີລາຍ. ໂອ້ ຮ້ອນ.
ไอ้ลุ้นอีกพี่น้อง ด่างนี้คือคันอย่ากงกง ปลาบ่หรือว่ามันหยัง หรือว่าร่อนบ่ ฮะ ใช่ล่ะ
บ่ มันดี ดี ดี แต่แล้ว
โอ้ ตอนมาใส่คือว่าบ่เห็นถึกซะ คือบ่เห็นว่ามีแตน
จังเลย บ่ แตน หลุดเลย เมื่อกี้ยังหลุดปุ๊บอยู่
แตนวะ
แตนเลย
ยังครัวข้างแตนบ่ ครัวยังอะนะ อย่าไปตอกมันนะ
อ๋อ นี่ นี่ดิ
ฮะ
นี่ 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 นี่
อย่ามัน อย่ามัน อย่าไปตอกมัน
หลุดบ่เฮ้ย บ่วะ กินดีดูดูเก้าอยู่
ยกขึ้นมาบนพวงนะ
งั้นบ่
ดี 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 แม่นแล้วพี่น้อง แม่นแล้ว ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาซ่อน ปลาซ่อน โอ้
ลงก็ลงบ่ได้แตนบาดนี้
เออ
ตาย มันคือเกี่ยวคักเถอะวะ
ดึงเอาสายนี่ ดึงเอานั่นบ่ ดึงเอาคันบ่ โอ้ย จิแม่นสาดเนาะ หางแตนบันทึกกระโดด
ลงก็ลง คันลงบ่ได้แตน
แตนเป็นเฮ็ดใส่โดนนี้ โอ้
คักแล้ว
โอ้โห
หลุดแล้ว จับมือเจือหนู
โอ้ คักเลย
โอ้
ตัวใหญ่ปลา เออ โอ้ย เป็นสิดูไป ปลาใหญ่เนาะ มีวางโน้นด่างหนึ่งกับวางนี้ แล้วก็โน้นสามด่างพี่น้อง โอ้ ขึ้นละปลา ลุ้นอีกด่างนี้บาดนี่ เอ้ย หลังนี่ก็ร้อนแล้วหลังนี่ เฮ้อ เอาอีกแล้วพี่น้อง ปลาซ่อนบะนี่ เอาอีกเด้อ อีกเด้อ เอาอีกแล้ว เออ โอ้ ของซับเว้ย ปลาซ่อน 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 โอ้ ถืกดีเว้ย มีต้มมื้อนี้ มีกินมื้อนี้ โอ้ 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 อื้อหือ เรียบร้อย ตัวที่สอง เรียบร้อยพี่น้อง ตัวที่สอง ไปกลับ ไปเลาะยามอีกข้างทางโน้นบาดนี้ ได้สองตัวแล้ว โอ้ มีกินพี่น้อง ส่ำนี้ก็พอแจ่วแล้ว พอต้มพู้นแหละ แต่ยังสรุปบ่ได้ เพราะว่ายังอีกสามด่าง สามสี่ด่าง ป่าก็โฮกๆ พี่น้อง ทางไว้สำหรับทางมายามเบ็ดจะง่าย ถูกปะ หลอนเบิดพี่น้องเอ้ย ตอนแลงเนาะ มืดซุ่มๆ มันถืกปลา เป็นได คือบ่ หึ เฮีย ปลาบ่ ฮะ <laughs> โอ้ย หลุดแหละ ใหญ่บ่ โอ้ย มันตีงอยู่วะ
ปลา
<laughs> ไป ลุ้นไปต่ออีก สิได้หรือบ่ได้มื้อนี้ หึ ใส่ ร้อนเนาะ โอ้ แถวนี้ปลาหลายอยู่เด้ หนองมันเป็นบ่อ บ่อหลายปีแล้ว เขาเจ้าบ่ได้ดูดมัน มีหลาย ปลาหยังนะ ปลาหมอ โอ้ หลาย
ทองได้ตัวใหญ่ปะ
โอ้ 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 นี่พี่น้อง ผลงานคืนนี้พี่น้อง กับตอนเช้า ได้คืนนี้แน่ สามโต สี่โต กับได้ตอนเช้าแน่ นี่ละ ต้มกินเช้ามื้อนี้พี่น้อง แกงพี่น้อง ทำเมนูแกงมื้อนี้
แกงปลาค่อ
แกงปลาค่อ แกงปลาซ่อน แกงปลาซ่อนใส่มะเขือเทศ เอาหยังมาบวบ มาโบบ มาโบบลงไป ผักเด้ เดี๋ยวใส่ทีหลังเนาะ
มันสิเพิ่มรสชาติได้ คือสิหวาน
บ่
กินแล้ว
นี่พี่น้อง อันนี้ยอดผักบั่วพี่น้อง
ใส่ ว่าซั่นว่าซี่เด้อ จังใดก็เอามือแน่ได้
ยอดผักบั่ว นี่พี่น้อง สุกเลยพี่น้อง แกงปลาค่อมื้อนี้ ว้า แซวๆ จักแม่นอย่างยามจังพี่น้องเอ้ย เริ่มตักเลยพี่น้องบาดนี้ ปลาค่อที่ได้มาแหละ อ๋อ ตัวพี่น้องเอ้ย ตอนเริ่มเริ่มเลย
อันนี้แกงอะไร แกงปลาเหรอ
แกงปลาค่อ